My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning, sha la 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 la, sha la la in the sunshine, sha la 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 la, sha la la in the evening, sha la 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 la, sha la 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 la, just for you.
Good morning everyone สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงภาษาอังกฤษกับครูแบ็คค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในเล่มสีชมพูกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว หยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนคะ หยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาพับกันนะคะ นักเรียนขั้นแรกนะคะ เราจะพับครึ่งนะคะของสมุดนะคะ รูดสมุดให้เรียบแล้วก็มาพับอีกทีค่ะ พับอีกทบหนึ่งนะคะ นักเรียนทำตามในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะกางสมุดจะได้เป็นแบบนี้นะคะสามรอยพับหนึ่ง สอง สามค่ะ เราจะเริ่มมาเขียนนะคะ นักเรียน เขียนวันที่นะคะ เราจะเริ่มจากตัว เอ็ม นะคะ จะเริ่มที่เส้นแดงนะคะ วันจันทร์ Monday ค่ะ เสร็จแล้ววันที่นะคะ เว้นหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ เขียนสามสิบค่ะ ละไอเดือนนะคะ จะรอยพับที่สองนะคะ August นะคะ นักเรียน A U G U S T นะคะ August นะคะ อ่า คศข้างหลังนะคะ คศอ่า เว้นหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ สอง หรือว่ารอยพับที่สามก็ได้นะคะ สองศูนย์สองหนึ่งค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเขียนนะคะ อ่า ขอโทษค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาขีดเส้นใต้วันที่นะคะ นักเรียน ใช้บรรทัดขีดนะคะ ใช้ดินสอลากเส้นตรงเลยนะคะ นักเรียน ลากเสร็จหรือยังคะนักเรียน ตามแบบเลยนะคะลูก เสร็จแล้วเราจะมาเขียนคำสั่งนะคะ ตรงรอยพับที่หนึ่งนะคะ คัดสับ คัดตัวอักษรนะคะ คัดตัวอักษร พิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่คู่พิมพ์เล็กค่ะ ตามทันไหมลูก เขียนให้สวยด้วยนะคะลูก เสร็จแล้วนะคะ เราจะหยิบไม้บรรทัดมาขีดเส้นใต้นะคะ ที่เราเขียนคำสั่งไว้นะคะ ขีดเส้นตรงค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาเส้นที่สองค่ะนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียน เราจะมาเริ่มคัดเลยนะคะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะจะสูงกว่าเส้นบรรทัดนักเรียนเห็นไหมคะ พิมพ์เล็กนะจะอยู่ในบรรทัดค่ะ ตรงรอยพับที่หนึ่งนะคะ A นะคะ ต่อไปรอยพับที่สองนะคะ เราจะเขียน B พิมพ์ใหญ่คู่พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปตัว C นะคะ เราจะเขียนรอยพับที่สามค่ะ ถัดจากตัว C คือตัว D นะคะ D พิมพ์ใหญ่นะคะ คู่พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไป D และ E นะคะ เขียนตามตามตัวอย่างเลยนะคะลูก E และอะไรคะ F นะคะ เขียนเลยนะคะลูก F พิมพ์ใหญ่คู่กับ F พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไป F และอะไรคะ G นะคะ เขียนลงมาให้ตรงกันเลยค่ะ G และ H นะคะนักเรียน ถัดมา H แล้วก็ I นะคะ ถัดจากตัว I ก็คือตัว J นะคะ J พิมพ์ใหญ่นะคะ คู่กับ J พิมพ์เล็กนะคะ ต่อจากตัว J คือตัว K ค่ะ เขียนตามตัวอย่างเลย K และอะไรคะ นักเรียนท่องไปด้วยก็ได้ค่ะ L นะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ แล้วก็ M ค่ะ ถัดจากตัว M ก็คือตัว N นะคะ ถัดจากตัว N แล้วคือตัวอะไรคะนักเรียน N และ O นะคะ ถัดจากตัว O คือตัว P ค่ะ P พิมพ์ใหญ่แล้วก็ P พิมพ์เล็ก P และ Q ค่ะ อ่า Q และอะไรคะ R นะคะ ค่ะ ถัดจากตัว R คือตัว S นะคะ ต่อไปนะคะ S แล้วก็ T นะคะ ถัดจากตัว T นะคะ คือตัว U ค่ะ ต่อไปค่ะ U และ V ค่ะ ต่อด้วย W นะคะ ต่อไป X ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว Y ค่ะ แล้วก็ตัว Z นะคะนักเรียน นักเรียนจำไว้นะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวอักษรนะคะนักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนใช้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ ตามตามตัวอย่างเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวจะขีดเส้นใต้กันนะคะ ขีดเส้นตรงนะคะ นักเรียนลากจากเส้นสีแดงไปที่ท้ายสมุดเลยนะคะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก คัดให้สวยๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เขียนทันหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ครูแบ็กลงไว้นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคาบต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน